น้องบาสนะครับพี่น้อง
ลือกันไปได้แฟนๆมากมายเขียนจดหมายความ
เสียงปรบมือหน่อยจ้า
ถามกันต่างๆนานาอยากรู้นักว่าได้เข้ามาจากไหน หรือกันประเด็นว่าพระเอกน้องเกดนะหาเมียไม่ได้กล่าวหาว่ากันเสียหายไม่ชอบผู้ชายแต่ไม่ชอบผู้หญิง อันที่จริงหนูก็เป็นผู้ชายร่างกายก็เหมือนผู้ชายทุกสิ่งแต่ปัญหาไม่อายผู้หญิงหนูจริงๆเจอผู้หญิงแล้วเฉยเฉย หรือกันอยู่นี่ว่าตัวอยู่นี้นั้นเป็นกระเทยตายตายเฉยหมดเลยไม่เคยไม่เคยแต่กระเทยพวกฉันนะจ๊ะ
คิดได้ยังไง
นี่ครับ
ให้คนเจ้าชู้มาเล่นเป็นกระเทย
น้องแนทไปนอนโรงพยาบาลสัก3 คืนครับนี่คนนี้
ทำไมล่ะ อันที่จริงหนูก็เป็นผู้ชายร่างกายก็เหมือนผู้ชายทุกสิ่งแต่ปัญหาไม่อายผู้หญิงก็พูดจริงๆเจอผู้หญิงแล้วเฉยเฉย หรือกันอยู่นี่ว่าตัวหนูนี้นั้นเป็นกระเทยตายตายเสียหายหมดเลยไม่เคยไม่เคยแต่กระเทยพวกฉันค่ะ
อย่าไปเรียกกระเทยฝ่าบาทให้เรียกเพื่อนสาวก็พอ
เหรอ
ใช่
บาส
องค์เจ้าชาย สุภสิทธิ์
ไว้ตายแล้วร้องไปได้ยังไงเจ้าชาย
ทำไมอ่ะ
ธิดาสิ
อ๋อเออฉันเป็นธิดาเนาะ
มันเป็นธิดา
ลืม ไปรับตังค์ก่อนแองจี้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยร้องแค่นี้ฉันเหนื่อยแล้วเนี่ย องค์ราชธิดา สุภสิทธิ์ อยากใช้ ชีวิตเป็นสตรี อยากสัญญกรรม จะทำให้ดีหนูอยากจะมี แบบแผน อยากมีคนอวยเอาหุ่นสวยๆไปอวดแล้วไป ประกวดมิสแก
ตายแล้วอายุจะเกินแล้วฝ่าบาท ไปประกวดมิสแกรนด์
ฉันยังเป็นเด็กอยู่
นี่อยากจะบอกว่าวันนี้แต่งหน้าไม่จัดเลยปากซีดไปฝ่าบาทอะ
นี่ยังสิ้นอีกเหรอเนี่ย
ยังซีดเดี๋ยวผมฉันเติมให้
เดี๋ยวป้าไปรับรางวัลก่อน
ทางด้านนี้ก่อนน้อง
ใครคะอ๋อแอง
บาส
บาส
จี้เหรอคะเดี๋ยวพวกเราสักครู่นะคะ จะบ้าตายเมื่อวานยังเป็นเสียคาเฟ่เลยวันนี้กูเป็นกระเทยอีกแล้ว
แองจี้
ค่ะ
เอาไปรับรางวัลรับรางวัล
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มันหนักฝั่งนี้เอาฝั่งนี้บ้างค่ะ
ขอบคุณนะครับขอเวลาสักนิดหนึ่งครับสำหรับทางด้าน
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ซาร่านะคะขอบคุณค่ะ
รางวัลนะครับที่มอบให้กับพระเอกน้องเอสของเรานะครับพร้อมด้วยดาวตลกน้องบาสด้านหน้าเวทีด้วยน้องไทย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
อืม
ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้อง
ครับ
ชาววัดนาวงนะครับเขตอำเภอเมืองจังหวัดปทุมนะครับคืนนี้
ครับ
ได้ชมทีมงานศรรามนำ้เพชรขอบคุณพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านนะครับในเพจของพระเอกแบงค์สอนใครเข้ามาชมแล้วก็ฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะครับ
ครับผมครับ ใครคะ แองจี้เหรอโอ้ยได้ค่ะอุ้ยตายแล้วแม่ซื้อผ้าทำไมมาให้หนูด้วยเหรอนี่โอ้ยไม่ใช่อ๋อกระดาษทิชชู่ขอบคุณค่ะ อ๋อคุณแม่สมปองขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เอสทางด้านนี้นี่น้องเอส
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวขอประทานทุกนิดด้านนู้นด้วยด้านน้องบ้านนู้นนู้นด้วย ขอบคุณนะครับ
ขอโทษค่ะหนูรีบไปหน่อย
ครับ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 ไม่เป็นไร
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณรางวัลนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ยังไม่สั่งไอ้นั่นนะ แอนจี้อ่ะ
ขอบคุณนะครับรางวัลให้กับพระเอกน้องเอ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ของเรานะครับ ไอ้หนูได้คาหมอยังไปโรงพยาบาลมาหลายวัน
สวัสดี
นอนหลายวันเลย ขอบคุณ
ช่วงนี้
ไปนอน
ครับ
พี่น้องก็ดูแลตัวเอง
โรงพยาบาลมาหรอ
ใช่
นี่แองจี้ก็ไปนอนมานะเมื่อวัน 2-3 วันก่อนก็ไปมาไปตรวจ
ตรวจเป็นไง
ก็ไม่สบายแหละรู้สึกว่าแบบ คนไข้มันป่วยเราทำงานหนักใช่ไหมล่ะก็เลยไปหาหมอเราก็ไม่รู้ว่าเรามีไข้ไม่มีไข้ใช่ไหม
เออ เออ
หมอเขาเลยจะเอาประหลอดมาวัด
เออเหรอ
เรียกใครคะแองจี้มาวัดใช่ไหมล่ะว่าตัวเราเนี่ยไข้สูงหรือเปล่า
แล้วเป็นไง
มันก็ต้องทิ่มที่ตูดใช่ไหมล่ะ
เออ
ไอเราก็เสียบเข้าไปเอ๊ะทำไมมันใหญ่กว่านะหมอทำไมประหลอดใหญ่จังหมอบอกว่าอ๋ออันนั้นไม่ใช่ประหลอดค่ะ ก็เลยสงสัยว่าอะไร
เหรอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
น้องน่าจะสงสัยเนอะเขาเป็นกระเทย
ไอเบล ขอบคุณครับ
ไอเบลนะไอเบลนะมึง
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
เดี๋ยวก่อน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ครับผม อ๋อ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ครับหายแล้วขอบคุณครับ
อะอะไรนะ เอาประกาศนะคะ รถทะเบียน4567นะฮะตอนนี้เจ้าของรถขับกลับบ้านไปแล้วค่ะ
จะประกาศทำไมอ่ะ
ขอประกาศ
แองจี้
ไปคะ
หน้าฉัน
สวยแล้วนี่หม่อมฉันเนี่ยบอกเลยนะว่าวันนี้หม่อมฉันไป survey ทหารเกณฑ์ใหม่ๆหล่อๆล่ำๆทั้งนั้นเลยฝ่าบาท
จริงไหมเนี่ย
จริงๆหม่อมฉันนี่อยากจะชวนฝ่าบาทไปดูเผื่อจะได้
เดี๋ยว อย่าเพิ่งเข้าไป
มากินสักคนสองคน
นี่
ทำไม
เข้าไปตอนนี้ไม่ได้ ไม่เห็นไงลุงเชนกับลุงเหลียวเขาคุยกันอยู่ เข้าไปไหมเล่า
ใช่ที่ไหนตำหนักเสด็จพี่สุภสิทธิ์
อ้าวเหรอ
เออ
ต้องเข้าไปดู มีหมาที่ไหนมาเห่าด้วย
ไปไหนบอกสั่งคอลลาเจนมากินแล้ว
ไม่รู้
เนี่ยเขากินแล้วนะ
สงสัยของยังไม่ถึง เสด็จพี่สุภสิทธิ์
นี่อยากจะบอก เฮ้ยใครทำอะไรวะเฮ้ย
เฮ้ย เปลี่ยนเพศทันทีนะมึงอะ
หัวพวกผมไม่ครับผมบอด
ตากลมมันลูกมะนาวแก้มขาวมันดังแป้งจีเส้นผมมันดังเส้นหมี่ละหุ่นก็สวยดีเหมือนขนมปังปอน จมูกมันลูกชมพู ใบหูเหมือนทอดมันร้อนดูปากเหมือนกระจับอ่อนๆฟันเรียงสลอน มันเล็บตีนกู
อยากคายนี่ไม่คุยด้วยแล้ว
ลิเกหรือองคุลิมานเนี่ยไม่โกนหนวดโกนเขาเนี่ยหัวหน้า
มันเป็นสไตล์กูอีเวน
หน้าหวานมึงเลิกอย่างนี้เลยนะไอ้เปียก
เปียกพ่อมึงสิ กูไม่ได้ชื่อเปียก
มึงอะชื่อเปียก
ไม่ได้ชื่อเปียก
แล้วมึงชื่ออะไร
พุทธานค่ะ
ไอ้พุทธาน
ใช่
รูปร่างอย่างก็หลอนตาล
อย่ามายุ่งกับกู
จมูกโด่งเชียว มึงรู้ไหมมึงเดินผ่านบูธมาเนี่ยเขาเรียกมึงโชเล่มึงรู้ตัวไหม มึงไม่เอาออกนะเดี๋ยวนี้
โชเล่ไหน
โชเล่อร่อย ไป เป็นกระเทยเนี่ยได้เงินเดือนไหม
อะไรมึงบ้าป่ะกูเป็นกระเทยกูไม่ได้ทำงานอบต
อ่ะเป็นกระเทยไม่ได้เงินเดือนเลิกเป็นซะเป็นเหมือนพ่อมึงดีกว่าเดือนนึงได้ตั้ง 5,000
ผู้ชายแล้วพ่อกูเป็นอะไรอ่ะ
เอามาพึกไง นี่เดือนหน้าได้สองเพิ่มอีก 2,000 นะ
เป็นอะไรอ่ะ
คนบ้ากาม พ่อมึงอ่ะ
ว่าแต่พ่อกูนะ
ทำไม
อะไรอะไรก็อำแต่พ่อกูเดี๋ยวแช่งพ่อกูตายมั่งอะไรมั่ง
มันก็เป็นมุกในการแสดง
มันไม่ได้เป็นมุกของกูเป็นลูกกูก็คิดจริง
ก็แช่งให้ตายอะผีให้แรง
มันไม่ได้เกี่ยวหรอกถ้าเกิดว่าเขาตายจริงมึงจะแช่งใคร
ก็ไม่รู้ไง เออ
ไม่เอากูไม่เล่นแล้วมึงชอบว่ากูกูเป็นอย่างนี้กูรักของกูแบบนี้
เหรอ
เออ
แต่พ่อมึงเป็นไอ้พ่อมึงเห็นมึงเป็นก็ไม่ว่าเนาะ
ทำไมอ่ะ
เพราะพ่อมึงก็เป็นรู้เปล่า
เป็นกระเทยว่ากูไม่ได้เป็น
เลิกนะ
กูไม่เลิก
เลิก
กูไม่เลิก
ไอ้บาบาทมันไม่เลิกอ่ะ
ไม่เลิกก็ไม่ต้องไปคุยกับมัน
เอ้ย
ดีจังเลยไปกันต่อไป
เอ๊ะ
ว้ายกระเทยบูด
เสด็จพี่
ว่าไง
นี่มันอะไรกันเนี่ยพี่เสด็จพี่ไม่สนใจซ้อมเพลงดาบเพลงทวนบ้างเลยเหรอ
สนใจ
เสด็จพี่ต้องขึ้นครองราชย์สืบต่อจากเสด็จพ่อนะเนี่ย แล้วเสด็จพี่มาแต่งหน้าทาปากทาเล็บทำตัวกระตุ้งกระติ้งแบบนี้ได้ยังไง
เอ้า ความสุขใครความสุขมันไอเพลงดาบเพลงทวนนี่ไม่เอาหรอกมือไม้ด้านหมด
เสด็จพี่อย่าลืมหน้าที่ของตัวเองนะพี่ค่ะเสด็จพี่ต้องขึ้นครองราชย์ เสด็จพี่ต้องเลิก
ไม่เลิก
แต่งหน้าเลิก
เอาแบบบวมๆอ่ะสายฝออ่ะ
สอนราม ไม่เคยเลย
ไอ้นี่ปากมัดหน้า
เอาปากยามาฮ่าได้ไหม
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงแกเฉยๆก่อนนะ
ตีผิดเปล่า
ต้องเอาด้ามตบ
อะไรอ่ะ
บอกว่าให้มาขู่มัน
ทีนี่เขามาสิงตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย
จะไปเคลิ้นได้ยังไงนะ
เคิม ไปเลยอีขี้เหร่
เสด็จพี่ กระหม่อมฉันจะสอนให้เพลงดาบเพลงทวนเนี่ย
ไม่เอา
กระหม่อมฉันไม่ให้พลทหารแล้วหล่อมาสอนแล้ว
อย่ามาบังคับพี่ไม่ชอบ
ไม่เคยได้เรื่องเลย จับดาบไป
รู้ไหมสอนสิมันปลาย
กระหม่อมฉันบอกว่าให้จับดาบ
ไม่ได้มันเป็นแหลมนี่น่ากลัวไม่เอาจะมากลัวแล้วไหมไม่เอา
รับดาบไป
ไม่ใช่ดาบนี่ มึงเก็บไว้เลยนะ
เวียนปากกูฉีกหมดอยู่นี่
ทุเรศ
อื้อหือเหม็นเลยปะเนี่ย
อาได้
ไปไกล
กระหม่อมฉันจะสอนให้จะยอมหรือว่าไม่ยอม
ไม่ยอมไม่เกี่ยวกัน
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
ไม่ได้นะฝ่าบาทไม่ได้
แล้วจะปรำให้น้ำใจ
ไม่ได้ไม่ได้นะฝ่าบาทเป็นพี่น้องกันจะบอกว่าประเทศไทยเดินผ่านบาทผ่านมาเนี่ยน่าเกลียดตายห่าเลยมาดูไม่ดีนะฝ่าบาท
เฮ้ยมึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอเนี่ย
อะไรเป็นอะไรอ่ะ
มึงไม่มีความรู้สึกเลยกูแทงไปมิดด้ำเลยเนี่ย
ผู้ตายแล้ว วิ โอ้โห
อะไร
ตกใจนึกว่าของกูยาวขนาดนี้
อะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงอีเวน
อีบ้าทะลึ่ง
เลือด
ที่ ไปเข้าน้ำเลยไป
ถ้าไม่ยอมแล้วจะปรำ
อย่าทำแบบนี้นะ
แล้วจะปรำให้น้ำใจ
ไปเลย สอนศิลป์
ลากเข้ามาดึงขาไว้
มันไม่ใช่
อีหัวดำ
โอ๊ย
เอาละครับ
สอนศิลป์เดี๋ยว
ระหว่างพี่กับน้อง
ฟ้าบา
นี่ ดูนี่ว่าใครจะแข็งแรงกว่ากันครับเฮ้ย
โอ้โห
เอา เฮ้ย
ไม่ยอม
เอาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เอาไปเลย
เอาเฮ้